ย้อนสัมภาษณ์ล่าสุดของแอมพิธาน คบกับออมมา 7 ปีเพราะอะไร ทำไมถึงยังไม่แต่งงาน คบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีแล้วค่ะสำหรับคู่นี้ นางเอกสาวไซส์มินิ ออมสุชากับนักธุรกิจหนุ่ม แอมพิธาน ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งคู่ก็ได้ออกงานคู่กันและก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เรื่องการแต่งงาน ซึ่งหนุ่มแอมเผยว่าไปเรื่อยๆ ยุ่งเรื่องงานทั้งคู่ รอความพร้อมไม่กดดัน เราเข้าใจทุกคนมีหลายอย่างต้องทำ เราปรับกันเรื่อยๆ มีบางอย่างที่เหมือนและไม่เหมือนกัน ออมก็เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ ไลฟ์สไตล์เข้ากันได้ เราก็ดุบ้าง โดยประเด็นดังกล่าวค่ะถูกแชร์ต่ออีกครั้ง โดยในสัมภาษณ์นักข่าวได้ถามว่าวางแผนขอแต่งไว้หรือยัง ทางด้านไฮโซแอมพิธานค่ะได้ตอบว่าตอนนี้น่าจะยังรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน ถ้าเป็นไปได้คงจะเมืองนอก แต่ยังไม่ได้ plan แฟนๆหลายคนต่างก็จับตาคู่นี้ และลุ้นอยากให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันแล้ว